ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มื้อยามมื้อแลงแล้วเนาะวันที่29โอ้ยนายดิโตนเพิ่นแผ่นหนึ่งล้มละลายแล้วค่ะ ที่หมอไทยไว้ผักอีลุย ผักกาดขาวค่ะ เบิ่งเพิ่นตัดทิ่ม มันเป็นโรคเลยค่ะเดี๋ยวนี้น่ะ ชีวิตอัน ชาวเกษตรกรนะเฮ็ดผักนะเฮียได้เฮียบ่ได้มันบ่มีได้เสมอไปหรอกค่ะ นี่แบบเพิ่นลงทุนไปเบิด เพียพอ20,000คือแผ่นหนึ่งหั่นแล้วเพิ่นก็สิเหลือมะกอเนาะ แผ่นสองเพิ่นเนี่ย คืออีลุยนี่บ่ได้ค่ะมันเป็นโรคบ่คือถ้าเป็นสภาพนี้แล้วมันบ่ฮอแล้วค่ะ เพิ่นตัดทิ่มแล้วค่ะ นี่ประมาณ ก็พอ2 ไร่อะค่ะ เบี้ยบงซ้ำ คือมันเป็นโรคค่ะเป็นโรคฝนตกหลายมันเป็นโรคแล้วก็เลย ถ้าเป็นสภาพนี้มันบ่ฮอค่ะถ้าบ่ฮอแล้วมันก็สิบ่ได้ตัด เพิ่นเลยตัดสินใจทิ่มถางทิ่มตัดทิ่มแล้วก็เอา มะละกอไว้เนาะ โอ้ ค่ะเบิ่ง เบิ่งเด้อ เฮ็ดจั่งใดก็บ่คืนค่ะเพิ่นรักษาต่อบ่ไหวแล้วเพราะว่ามันได้เดือนกว่าแล้วมันบ่ฮอเนาะ ถ้ารักษาต่อไปมันก็คือลงทุนไปอีกก็บ่ได้คืนแล้วค่ะเพราะว่าเป็นสภาพนี้ มันบ่ฮอค่ะถ้าฮอก็บ่ได้หลายต่อไร่อะเนาะ เพิ่นเลย ต้องตัดทิ่ม เพื่อเอาแผ่นสองคือเอามะละกอไว้ โอ้ นี่นะคะเฮียได้เฮียบ่ได้ ก็สู้กันค่ะ สู้กันมา เรื่อยเรื่อยนะเฮ็ด บ่ท้อ ท้อถอยบ่ได้ค่ะเพราะลูกกำลังเรียนอยู่ เบิ่งสภาพเด้อเนี่ย เพิ่นว่าแป๊บนี้เพิ่นมันบ่ฮอแล้วนะเนี่ย ก็เหลือแต่มะกอเนาะ นี่เพิ่นตัดไปแล้ว ว้าได้ยินเสียงคือตัดหญ้านึกว่าตัดหญ้า ดูนะใกล้ๆกันค่ะของคุณปิยมาพรเนี่ยนะที่ว่าถ่ายไปเป็นคลิปแรกๆคือว่า เบิ่ง เพิ่นตัดแล้ว คือเหลือแต่มะละกอแล้วค่ะสีน่ะ นี่เพิ่นก็ปลูกทานตะวัน โรคเขาเอิ้นมันเป็นขี้เป็นโรคเชื้อราเนี่ยค่ะ คือมันบ่ได้คืนแล้วเพราะว่าฉีดยากันไว้เท่าใดมันก็บ่เพราะว่าพื้นที่ของเรามันพลิกแผ่นดินเฮ็ดเนาะ พอเบิดรุ่นเราก็ ไถเฮ็ดใหม่ดินมันบ่ได้พักอะค่ะเฮ็ดมาเป็น10 ปีกันแล้ว ก็ดูแลยากกันเด้เพราะว่าเชื้อรามันก็หลาย มันเป็นอาชีพเดี๋ยวเนาะนะที่ก็บ่ค่อยหลายกันก็ต้อง อันฟื้นเฮ็ด ฟื้นเฮ็ดว่าซั่นเถอะ พอเบิดแล้วก็เฮาก็ไถ ไถแล้วก็มาเฮ็ดคือเก่าอย่างเงี้ย เฮ็ดผักคือเก่า ปัญหามันก็เลยมีหลายเด้ค่ะ ต้นทุนมันก็เลยเพิ่ม บ่ว่าปุ๋ย บ่ว่ายาฉีด อันนี้เพิ่นก็สิรักษามะละกอไปพุ้นน่ะ ต้นทุนก็อยู่กับมะละกอพุ้นน่ะ พู้น เจ้าของเพิ่นตัดอยู่พู้น เพราะว่าปีนี้เพิ่นโชคมะละกอเนาะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดผักแล้วก็ปลูกมะละกอไว้เบิดเลย ค่ะ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ มาถ่ายวิถีชีวิตของอันไทหล่มเนาะ มันก็มีได้ มีขาดทุนค่ะ แต่เราก็ต้องสู้ <laughs> บ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดหยัง สู้เฮ็ด หาวิธีแก้ปัญหากัน ค่ะ ถ้ามักอันอยากรู้ก็กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อ เพื่อได้เป็นกำลังใจยายแมว ที่ได้ถ่ายคลิปต่อๆ ไปให้เบิ่งว่า เออ ชีวิตของคนหล่มสักเฮ็ดผักนี่เป็นจั่งใด ค่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ